ความยุติธรรมคืออะไรเมื่อชีวิตถูกทำลายไปแล้ว นี่คือคำถามที่ละคร อาชญาโกง ของ Thai PBS ช่องหมายเลขสามตั้งขึ้นให้เราคิดค้นด้วยเรื่องราวของหลิว แพรวพรรณรายณ์ ศันสนะพิทยากร หญิงสาวที่ชีวิตถูกทำลายจากการถูกราเชน กนกฉัตร มรรยาทอ่อน อดีตชายคนรักดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเงินทอน วัดทำให้เธอสูญเสียบ้านพ่อตาย และจิตใจเสียหาย จนกลายเป็นคนป่วย แต่หลิวก็ไม่ยอมแพ้เธอตั้งใจทวงความยุติธรรมคืนแม้ต้องเสี่ยงชีวิต แต่ที่น่าสนใจคือหลิวไม่ได้เดินทางคนเดียว เธอได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิวาดอุ่น ที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเหยื่อคนหาย และพบกับแก้ว นักแสดง หัวหน้าทีมที่มีปมในใจจากอดีตพันธ์ในอดีต รวมถึงมีน นักแสดง ทนายสาวที่คอยช่วยเหลือราเชนในคุกทุกคนมีบทบาทสำคัญในการช่วยหลิวค้นหาความจริง และทวงความยุติธรรมคืน แล้วคุณคิดอย่างไร ความยุติธรรมที่หลิวต้องการนั้นคุ้มค่ากับการเสี่ยงชีวิตหรือไม่ และสิ่งที่น่าสงสัยคือทำไมคดีทุจริตเงินทอนวัดถึงเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินระดับประเทศ ละคร อาชญาโกง ไม่ได้เพียงแต่เป็นเรื่องราวของความยุติธรรมแต่ยังเป็นการถามคำถามที่ท้าทายให้เราคิดค้นเกี่ยวกับความซับซ้อนของสังคม และความเป็นจริงที่อาจซ่อนหลังความเท็จ ติดตามชมละคร อาชญาโกง ทุกวันศุกร์ อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Thai PBS ช่องหมายเลขสาม และมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเถอะ